ສະຫວັດດີຈ້າ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພື່ອນໆ ແລ້ວກະ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເດືອນພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງເນາະ ບ່າວກ້ອນເພິ່ນສິດປາເນາະ ເພິ່ນເອົາເຫຍື່ອ ອັນເຫຍື່ອທີ່ເພິ່ນສິດນີ້ກໍເອົາແບບ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງນະ?
ດ້ວງ
ດ້ວງ. ເບິ່ງ ມັນຢູ່ໃນອັນໝາກຄູນນະ ມາໃຫ້ເບິ່ງດູນີ້ເນາະ. ດ້ວງມັນຢູ່ໃນໝາກຄູນແຫ້ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິເອົາດ້ວງ ເຂົາເອີ້ນໜອນ ຫຼື ດ້ວງນາງຄູນນັ້ນແຫຼະເນາະ ເອົາເປັນເຫຍື່ອຂອງມັນເນາະ. ເຮົາມາລຸ້ນມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິກິນບໍ່ເນາະ. ມາລຸ້ນເບິ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສິດປາໃນໜອງນີ້ແຫຼະເນາະ ໃນພາຍເອງ ພາຍສາວເດືອນເອງນີ້ແຫຼະເນາະ. ປາກໍບໍ່ໃຫຍ່ດອກ ເປັນປານິນເນາະ ປານິນແບບ ປາເຂັງເທບບໍ່ ຫຼືປານິນ? ປານິນ
ປານິນເທບ
ປານິນເທບເນາະ. ແດດແລ້ວບາດນີ້.
ໄປແລ້ວ.
ກິນແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວສາວເດືອນຊິຍົກເອງເນາະ. ເກີຍ ອ່ານ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຫຼຸດຊ້ຳ. ໂອ້ຍ ມືໜຶ່ງຈັບໂທລະສັບເນາະ ມືໜຶ່ງຈັບອັນໄມ້ເບັດ ໄມ້ເບັດກໍບັກໃຫຍ່ ແບບເຮັດເອົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດເອົາ ຕັດໄມ້ໄຜ່ໃຫຍ່ໆ ຍາວໆ ມາເນາະ. ນີ້ໆໆໆ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ໄດ້ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໆໆ ໄດ້ແລ້ວ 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 ໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ມາອັນນັ້ນນະ ມາເອົາອອກໃຫ້ແດ່ ມືຈັບໂທລະສັບນີ້ເນາະ. ນີ້ເປັນປານິນແບບປານິນເທບ ແບບບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ. ເພິ່ນເອົານາງຄູນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສິດເນາະ ແບບນາງອັນໃນອັນໝາກຄູນທີ່ມັນອັນນັ້ນເນາະ. ເອົາໃສ່ອີກບໍ່ເຫຍື່ອຮະ? ໃສ່ໃໝ່. ມາລຸ້ນນຳກັນໃໝ່ອີກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນເອົາເຫຍື່ອໃສ່ໃໝ່ເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ອັນບ່າວກ້ອນເພິ່ນນັ້ນແກະໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເຫຍື່ອ. ແກະເບິ່ງດູ ມັນຊິເປັນແບບໃດ.
อ๋อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มันเป็นโตอัน เขาสิว่าหนอนนั่นแหละเนาะ หรือว่าโตอีหยังก็ นี่เนาะ มันอยู่ในอันหมากคูนที่มันแห้งเนาะ เอามาลุ้นมาเบิ่งมาชมนำกันอีกจ้า ช่วงนี้สาวเดือนก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเวียกก็หลาย ช่วงนี้ก็คิดถึงเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนคือกันเนาะ แต่แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวพู้นแหละ แล้วเวียกแล้วงานพู้นแหละเนาะ สาวเดือนสิได้เข้าไปเบิ่งไปชม หาก็แล้วดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วดำนาก็ยังแบบสวนมันก็หญ้าก็ยังหลายเนาะ ก็ยังบ่มีเวลาเอาออก มื้อวานนี่ก็พากันขวัดถ่านเบิดมื้อเนาะ แต่ว่าสาวเดือนบ่ได้ลงคลิปมื้อวานนี่ ขวัดถ่านเย็บถ่าน บรรยากาศตอนเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะ ก็เลยให้บ่าวก้อนเพิ่นมาสิดปลาในหนองเนาะ เอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่ง เอาดึงเด้อ ให้มันลากไปไกลๆ ก่อน พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันน่าสิกำลังตอดบ่นะคะ เหยื่อก็คือนางคูนเนาะ ด้วงแน่ ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดบ่เหยื่อมันหรือยังคือเก่า ยังคือเก่า อ๋อ สิดแล้วก็เอาใส่แหย่งไว้เนาะ มาลุ้นต่ออีกจ้า บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ยากเวียกก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้ะ สาวเดือนก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ ว่าได้น้อยหลายส่ำใดอะ เอามาเบิ่งดู ยิงขึ้นสูงๆ เนี่ย มันคือบ่เห็น มันบ่เห็น โอ้ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มีแต่โตใหญ่ๆ ปลานิลจ้าเนาะ แต่เดี๋ยวก็สิเอาไปปิ้งเนาะ กับส้มตำกินแล้ว ลงดู เบิ่ง ยิงขึ้นดู ยิงขึ้นดู บ่แม่นกินแล้วบ่นั่นน่ะ นั่นๆๆ เอาก็หลุดอีก เหยื่อมันบ่ดีแล้ว มีแต่หลุดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเดือนก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิพาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ กินข้าวเช้าแล้วก็อาจสิได้ไปเลี้ยงงัวต่อเด้อจ้ะ ขอจบเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า สบายดี